บัด บัด เบ็ด เบ็ด สวัสดีครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าจะต้องวางท่อขนาดไหนบ่อพักขนาดเท่าไร ทักทายยามเย็นนะครับผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1ปี100 ล้านปัจจุบันนี้เราสร้างบ้านขายอยู่ที่ บ้านนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินโคราชนะครับ วันนี้เริ่มวางระบบท่อระบายน้ำภายในโครงการพร้อมบ่อพัก นี่เลยนะครับ น้องบอสก็มาเที่ยวด้วย เรารายงานข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมในช่องทางต่างๆผม น้องบอสแล้วก็น้องเบสพอมาถึงเราก็รายงานข่าวไปแล้วรายงานอย่างรวดเร็วเพียงแค่15 วินาที <laughs> รายงานเพียงแค่15 วินาที อันนี้คือท่อภายในโครงการนะ บ่อพักใหญ่เลยครับ บ่อพักเนี่ยสูงประมาณ1.20 เมตร บ่อใหญ่เลยท่อขนาด80 เซน ถ้าวงในนะวงในนี่คือ80 เซน วงนอกก็ประมาณ95ได้ไหม นะฮะ บ้านหลังที่1ยื่นกู้เร็วๆนี้นะครับหลังที่1 2 3 4ขอบคุณลูกค้ามากๆลูกค้าให้การตอบรับอย่างดีเสมอมา นาใหญ่วิวบายเอนจอยโฮมของเราพิกัดบ้านนาใหญ่ตรงข้ามโรงน้ำวงสะทอนตำบลนากลางอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเลยอบต.นากลางนะครับเลยอบต.นากลางตำบลนากลางอำเภอสูงเนินโคราชตรงมาประมาณ2 กิโลเมตรแล้วกัน ตรงมาเลยประมาณ2 กิโลเมตรโครงการเราอยู่ด้าน ซ้ายมือเยื้องๆกับโรงจำหน่ายน้ำดื่มวงสะท้อนนะครับตัวแทนจำหน่ายน้ำดื่มวงสะท้อนบ้านนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา วันนี้เราวางท่อระบายน้ำภายในโครงการ คำถามที่มือใหม่สร้างบ้านขาย สงสัยแล้วก็สอบถามกันมาคือเราจะรู้ได้ยังไงว่า เราจะต้องวางท่อขนาดเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ40 เซน60 เซน80 เซนเราจะคำนวณพิจารณาจากอะไร ต้องย้อนกลับมาก่อนนะครับว่าของเราเป็นโครงการ ที่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการจัดสรร เป็นโครงการแบบ รายย่อยว่างั้นเถอะรายย่อยก้าวหลังลงมา จะไม่ได้มีการคำนวณ ของวิศวกรคำนวณปริมาณน้ำที่ใช้ภายในบ้านเรือนภายในครัวเรือนคำนวณปริมาณน้ำฝนจุดระบายน้ำการรองรับต่างๆเขาไม่ได้คำนวณเป๊ะอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเราเข้าสู่กระบวนการจัดสรร เขาจะต้องคำนวณว่า โครงการนี้มีกี่หลังขนาดเท่าไร นะครับท่อระบายน้ำต้องใช้เท่าไหร่ปริมาณน้ำฝนที่จะตกมาจะต้องรองรับได้เท่าไหร่ยังไงเขาจะมีขนาดรางตัววีจำเป็นต้องมี เขาจะกำหนดแล้วก็ระบุมาเลย แต่ของเราสร้างแบบก้าวหลังลงมายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการจัดสรร การที่เราจะวางท่อระบายน้ำขนาดไหนบ่อพักขนาดไหน เราจะอิง กับของท้องถิ่นเดิมครับผม เราจะอิงจากของท้องถิ่นเดิม จากที่ผมสร้างบ้านขายมาท้องถิ่นส่วนใหญ่ก็60เซนเนี่ยถือว่าใหญ่แล้วนะ ท่อขนาด60เซนคือ รัศมีด้านในนะครับ นะ คือ เส้น ผ่ารอบวงครับด้านใน60เซนเนี่ยก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ ที่เห็นเยอะๆคือ40เซน เขาเรียกว่าท่อคอนกรีตขนาด40เซนที่เห็นเยอะๆส่วนใหญ่จะใช้ประมาณนี้นะครับเพราะเขาจะมีจุดรองรับน้ำจุดระบายน้ำสาธารณะน้ำทิ้งอะไรของเขา ท่อก็ใช้ขนาด พอสมควร ไม่ใหญ่จนเกินไปเพราะมันเป็นต้นทุนทั้งหมดเลย นะครับดังนั้นกรณีที่เราไปพัฒนา แล้วเราจะต้องวางท่อระบายน้ำภายในโครงการของเราเหมือนอย่างผมเนี่ย การที่เราจะวางท่อขนาดไหนเราจะพิจารณา จากท่อของท้องถิ่นเดิม นะครับท่อขนาดไหนมันก็จะมาสัมพันธ์กับบ่อพักที่จะมารองรับเข้ากับท่อขนาดนั้นนี่ด้านหลังผมโอ้โหไปดูเดี๋ยวไปดู นะ อันนี้คือท่อ80เซนบ่อพักก็จะเป็นบ่อพักขนาดใหญ่ที่สำหรับท่อ80เซนสวมเข้าไปได้นี่ สวมไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวเขาก็จะเก็บงานยาแนวยาซีเมนต์ต่างๆดูน้องบอสไปยืน ขนาดน้องบอสไปยืนนะครับโอ้โหยังดูใหญ่ดู บอสดูตัวเล็กไปเลย เฟสนี้ของเราสรุปคือใช้ท่อเบื้องต้น นะครับ60ถึง80เซนแล้วกัน มีสองขนาด60ถึง80เซน ที่ผมใส่ท่อใหญ่เลยเพราะก่อนอันนี้เรามีท่อใหญ่ ที่ มีของเดิมอยู่ผมก็เลยเอามาใช้งาน ยิ่งใหญ่ยิ่งดีครับ นะที่จริงอะละแวกนี้ก็ส่วนใหญ่เขาใส่เพียงแค่40ใส่เพียงแค่40เซนเนี่ยก็คือถือว่าหรูแล้ว ถัดไปจะเป็น ถัดไปไกลลึกๆก็จะเป็น60นะครับเป็น60เราจะต้องหาระดับก่อนนะหาระดับ slope ก่อน ให้มัน slope ออกมาด้านหน้านี่ครับ มาเชื่อมมาจอยกันกับท่อระบายน้ำสาธารณะด้านหน้า กรณีถ้ามีนะครับกรณีถ้ามีเคยไลฟ์ไว้แล้วนะถ้ามีท่อระบายน้ำสาธารณะด้านหน้าเดิมหรือกรณีไม่มี ต้องทำยังไงแตกต่างกันยังไงกระบวนการขั้นตอนเคยไลฟ์ไปแล้วลองไปหา รับฟังดูนะครับผมหาข้อมูลเพิ่มเติมดูแต่วันนี้เราให้มาเห็นหน้างานกัน ระยะห่างระหว่างกำแพงรั้วถึงแนวท่อประมาณ50เซน ถ้าจะให้ดีนะวางท่อระบายน้ำให้เสร็จ ก่อนที่จะ ปักเสาไฟ ปักเสาไฟปลอดภัยกว่าไม่ต้องมาเก็บงานลดความเสี่ยง ลดต้นทุนอื่นๆที่จะตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับเฮียศักดิ์ ยังกี่เซน มันจะมี2 step step แรกเนี่ยสี่หลังด้านในนะครับก็ประมาณ10เซน แล้วก็จะเป็นอีก step หนึ่ง สี่หลังหน้าก็จะลดหลั่นลงมาอีก10เซนเหมือนกันครับ เพราะว่าท่อมันคนละขนาด อันนี้แบ่งปันให้กับทีมงานแล้วนะภายในโครงการเดียวกันเราสามารถวางท่อคนละขนาดได้นะครับ <laughs> เพราะของเราแบบจัดใหญ่เลยในช่วงหน้านี่ คือมันเป็นท่อที่เหลือมาจากเฟสอื่นๆที่ผ่านมาที่เราใช้ด้านหน้า ที่เรามาใช้ด้านหน้าแล้วเราก็ยกไปยกมานะครับจนได้มาใช้หน้างานนาใหญ่วิว by Enjoy Home ถ้าเฉลี่ยจริงๆนะก็จากความลึกประมาณ85เมตรนะครับความลึกจากปากทางนะด้านหน้าโครงการจนถึงสุดด้านในหลังที่8ก็ประมาณ85เมตร slope น่าจะประมาณ15เซนได้โดยเฉลี่ย slope น่าจะประมาณ15เซน ประมาณนั้นนะ มันจะค่อยๆเอียงลงมานะครับสวัสดีครับพี่ต้อม บ่อพัก จะใหญ่ไปไหน ความสูงน่าจะประมาณ1.20 เมตรนะครับ1เมตรคูณ1เมตรคูณ1.20 เมตร เป็นบ่อคอนกรีต มีเหล็กโผล่มาเห็นไหมครับ มีเหล็กโผล่มา ให้ทายว่าบ่อนี้กี่บาท ให้ทายว่าบ่อนี้กี่บาท มีแตกมุมแตกอะไรด้วยเพราะว่า เนื่องจากต้องขยับต้องหิ้วต้องอะไรพอสมควร แล้วของเราใช้ แบ็คโฮในการหิ้วนะครับ ปกติพวกนี้มันจะต้องใช้รถเครนเลยแต่ของเราคือต้องเอาให้จบหน้างานให้ได้ <laughs> ไม่งั้นเป็นค่าใช้จ่ายหลายอย่าง ก็เหลือยาแนวบางส่วนนะครับผมนี่ยาแนว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วางเพิ่มเติมไปยาวไปนู่นเลยสี่หลังก่อน รอบแรกแล้วก็จะขุดต่อเนื่องแล้วก็วางให้จบ8หลังเลยนะครับ หลังจากนี้ทีมงานไฟฟ้าของเราก็จะมาปักเสา นะครับดึงอุปกรณ์ต่างๆเราขยาย ไฟฟ้านะครับนี่ขยายไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว5ต้น8หลัง ปักด้านหน้าต้นหนึ่งนะครับ ปักแซมด้านหน้าต้นหนึ่งหลังจากนั้นก็วิ่งยาวไปเลยอีก4ต้นรวมแล้วเสาไฟทั้งหมด8ต้น เสาไฟ9เมตรทั้งหมด8ต้น ได้แจ้งราคาหรือยังได้แจ้งราคาหรือยังครับ8หลังได้แจ้งราคาหรือยัง3เฟส ใครทายถูกมีรางวัลให้ผมขยาย ใกล้เคียงแล้วกันถ้าใครถูกได้ก็ยิ่งเก่ง นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะยังไม่เคยเฉลยนะเฟสนี้ ขยายเสาไฟฟ้านะครับขยายไฟฟ้า3เฟส รวมแล้วใช้เสาไฟ9เมตร5ต้น5ต้นนะ5ต้น นะครับ3เฟสก็อยู่ด้านหน้าเลย3เฟสเดิมก็อยู่ด้านหน้าเลย ช่วยกันทายหน่อยครับว่าเป็นเงินกี่บาท ใครทายถูกมีรางวัลให้ ระยะห่าง จากกำแพง บ้านจนถึงแนว ท่อเราคือ50เซนอย่างน้อย50เซน เราจะไม่นิยมวางตรงกลางถนนนะครับ ถ้าสังเกตดูนะเราจะไม่นิยมวางตรงกลางถนน และบางเฟสถึงแม้จะมีการสร้างบ้านสองฝั่ง ซ้ายขวานะครับ สองฝั่งซ้ายขวา ผมก็ไม่ได้วางท่อเมนทั้งสองฝั่งนะเราจะวางท่อเมนแบบนี้ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งก็จะข้ามฟากมาเจอกัน ได้ครับได้ คุณจิรเดช 70,000 บ่อ40ผม900 บาทบ่อ บ่อ40 900 บาทถูกจัง30 800 900 900 800นี่เป็นบ่อ ใยหินหรือเปล่าเฮียซักเฮีย 900 800นี่เป็นบ่อใยหินหรือเปล่าทำไมถูกจัง นะฮะของเราต้องเป็นบ่อคอนกรีตนะครับ ของเราต้องเป็นบ่อคอนกรีตอย่างหนานะ ทำไมถูกจัง900 800 70,000โอ้ใกล้เคียงใกล้เคียงเท่าไรครับเฮียศักดิ์เสาไฟ9เมตร3เฟส5ต้น กี่บาทกี่บาทกี่บาทเฟสเนี้ย เดี๋ยวทีมงานก็จะมา ปักเสาหลังจากที่เราวางท่อระบายน้ำเรียบร้อยแล้ว โหลึกเหมือนกันนะ อ๋อคอนกรีตครับเจอร้านถูก <laughs> ถือว่าถูกมากนะ900กับ800เนี่ยถือว่าถูกมาก นี่ ลึกเหมือนกันนะ ตัวบ้านของเราเนี่ยสูงจากถนนด้านหน้า60เซนนะครับ ตัวบ้านเราเนี่ยสูงกว่าถนนด้านหน้า60เซน ระยะมันก็จะลดหลั่นลงมาเรื่อยๆ พื้นรอบบ้านภายในโครงการเราก็จะสูงกว่าถนน พื้นรอบบ้าน ก็จะสูงกว่าถนนภายในโครงการเรา10เซนโดยเฉลี่ยประมาณนั้น ท่อเราก็จะอยู่ใต้ถนน หลังท่อนะก็จะอยู่ใต้ถนนประมาณ30เซนได้ 30-35 เซน ถ้ามีท่อระบายน้ำด้านหน้าสาธารณะเดิมมันง่ายในการที่เราจะหาระดับ slope ระดับความลึกต่างๆแต่ถ้ายังไม่มีท่อระบายน้ำสาธารณะด้านหน้าเนี่ยเราก็ต้องมาดู ให้ดี นะครับเพราะว่าในอนาคตไม่รู้เขาจะ ถมลึกถมสูงขนาดไหนยังไงก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึง คุณฮีโร่ 75,000 60,000 โอ้โห นะครับแสดงว่าทีมงานเราพอที่จะมีข้อมูลที่ดีนะครับเนี่ย 70,000 75,000 60,000เนี่ยคือทีมงาน แสดงว่าทีมงานเรานี่คือพอที่จะมีข้อมูลที่ดีท่านเจ้าของโครงการตัวจริงก็คือตัวเลข มันยัง อยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดนี่ไม่เคยมีข้อมูลไม่เคยพัฒนาหรือว่าไม่ได้ติดตามเลยเราก็จะแทบจะไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันกี่บาทกันแน่มันจะเริ่มต้นยังไงมันมีวิธีการคิดแบบไหนเบื้องต้น นะครับหรือว่าคร่าวๆแต่ทีมงานเราจากตัวเลขที่พิมพ์มาเนี่ย ถือว่ามีข้อมูล นะครับมีการพัฒนามีการเรียนรู้มีการลงมือทำในระดับหนึ่ง แต่ว่าแต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยทางเลี้ยวทางโค้งอะไรก็ว่าไปนะครับนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับ นะ ไม่เกิน 70,000 แล้วกันไม่เกิน 70,000 ไม่เกิน 70,000 ไม่เกิน 70,000 บ่อพักเราจะวางระหว่างแนวเขตบ้านนะครับนี่อันนี้คือ รั้วกำแพงใช่ไหมแล้วบ่อพักเราก็จะวางตรงนี้ บ่อพักเราก็จะวางตรงนี้ แล้วก็ท่อ ระบายน้ำ ตัว รอบบ้านนะครับก็จะมาลงที่บ่อพักบ่อนี้ ท่อระบายน้ำรอบบ้านก็จะมาลงที่บ่อพักตัวนี้ บางที่ภายในบ้านเขาก็จะมีบ่อซึมด้วยนะบางที่ อันนี้ที่เราเห็นอยู่คือท่อขนาด60เซนนะครับ ท่อขนาด60เซน เป็นท่อที่ ทีมงานเราส่งต่อมาในราคาพิเศษเหมือนกัน ยังดีๆอยู่นะครับยังดีๆอยู่ พอดีโครงการ ใหญ่เขารื้อระบบท่อระบายน้ำทั้งหมดเลยท่อตัวนี้เพิ่งวางไป นะครับเพิ่งวางไปก็เลยถูกรื้อออกมา แล้วก็เลยมาใช้ต่อ60ทั้ง60และ80นะถ้าเดิมทีท่อ80แล้วก็60ผมไม่มีเนี่ย นะครับเฟสนี้ก็อาจจะ60ทั้งหมดเลยนะโดยเฉลี่ยอาจจะ60ทั้งหมดเลย แต่เฟสหนึ่งของเราใช้ท่อ40นะเนื่องจากด้านหน้า40แล้วแบบเขาก็ เหมือนบังคับให้40อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าที่จริงใหญ่ใหญ่กว่าก็ยิ่งดีแต่มันมี ท่อระบายน้ำสาธารณะออกสู่สาธารณะสุดทางสุดซอยแล้วก็เลยใส่ตามแบบที่เขามีให้ 65,000 ครับผม คุณฮีโร่บอกว่า 65,000 เดี๋ยวมีรางวัลให้เดี๋ยวมีรางวัลให้3ท่านแล้วกันไม่เกิน 65,000อ๋อ คุณเฮียศักดิ์ว่าไม่เกิน 65,000 ทีมงานเราที่เพิ่งเข้ามาอาจจะยังงงพอดีเรา คุยกันสนุกสนุกนะครับเกี่ยวกับการขยายไฟฟ้า3เฟส นะครับ เสาความสูง9เมตรของการไฟฟ้าภูมิภาค นายใหญ่วิวบายเอนจอยโฮมของเราขยายทั้งหมด5ต้น ระยะเสาไฟนี่เขาจะ ห่างกันประมาณบวกลบ20อยู่ช่วงนี้20เมตรนะครับ ต่อต้น ของเราก็จะปัก แซมด้านหน้าเพื่อดึงเข้ามาในโครงการเราต้นแรก1ต้น พอต้นที่2ก็จะอยู่ระหว่างบ้านหลังที่2กับหลังที่3นะฮะ แล้วก็4กับ5เป็นต้นที่3 5กับ6เป็นต้นที่4แล้วก็หน้าบ้านระหว่าง7กับ8นะฮะต้นที่5ประมาณนั้นนะ รวมแล้วทั้งหมด5ต้นของเรา ราคากี่บาท ก็เหมือนแบ่งปันข้อมูลกัน เฉลยดีกว่าเฉลยนะฮะ 68,000 บาท นะครับที่ผม ค่าขยาย ไฟฟ้า3เฟสนะครับ เสา5ต้น รวมเป็นเงิน 68,000 บาท ชำระเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนวิธีการขยายก็ง่ายๆนะครับแล้วก็ไปยื่นคำร้องขอขยายที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขาก็จะส่งเจ้าที่ออกมาดูหน้างาน แล้วเราก็จะต้องมีแบบของเรานะว่าเราต้องการประมาณไหนยังไงแล้วเราก็คุยกับเจ้าที่ที่เข้ามาหน้างาน นะครับว่า พี่ นะครับหัวหน้านะครับประมาณนี้นะครับ พอดีเราจะต้องการใช้งานประมาณนี้ช่วยดูหน่อยครับ นะก็มาคุยกันนะแล้วก็หม้อแปลงก็อยู่ใกล้ๆรัศมีประมาณนี้3เฟสไม่ต้องมีหม้อแปลงอะไรขยายมาตามสเต็ปนี้ก็ใช้งานก็คือเหลือเฟือแล้ว นะครับตอนที่เขามาดูหน้างานท่านเจ้าของโครงการสมควรจะต้องอยู่ด้วย มีที่ท่านเจ้าของโครงการไม่อยู่แล้วอยู่ๆมีค่าใช้จ่ายอื่นโผล่ขึ้นมา โดยเฉพาะใครที่เจอหม้อแปลงเพิ่มขึ้นมาเนี่ยโอ้โห กระโดดไปแสนทันที นะครับหลักแสนทันที นะกลายเป็นต้นทุนพอสมควร เอาอยู่แล้วก็ออกแบบตามที่เรา เป็นแนวทางไว้ให้กับเจ้าที่เขาพอเขาออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะแจ้งเรามาว่าราคาเท่าไรให้ไปชำระเงินได้เลย นะครับราคาเท่าไรให้ไปชำระเงินได้เลยเรามีเวลาในการชำระเงิน90วัน ตามที่เขาลงในหนังสือของการไฟฟ้า แล้วก็วางแผนของเราต่อไปประมาณนี้อันนี้ผมก็ไปชำระเรียบร้อยแล้ว นะครับพอเราวางท่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะประสานทีมงาน ตัวจี๊ดของเรา นะครับให้ออกมาปัก แนวเสาไฟต่อไป พร้อมอุปกรณ์ เพื่อที่จะโอนหลัง1 2 3 4ตามสเต็ปต่อไปเพราะในวันที่ประเมินออกมาดูหน้างานมาถ่ายรูปบ้านของเราเพื่อที่จะประเมินมูลค่าทรัพย์สินหลักทรัพย์ ไฟจะต้องพร้อมสาธารณูปโภคต้องพร้อม นะครับไฟต้องมีสายเมนดึงเข้าบ้านแต่น้ำประปา นะเขาก็ไม่ได้ดูว่าจะต้องดึงเข้าบ้านยังจะเปิดใช้ได้หรือเปล่าอะไรเขาไม่ได้ดูถึงขั้นนั้นแต่หลักๆคือไฟจะต้องมีเสาไฟแล้วก็มีสายเมนดึงเข้าบ้านแต่ใครที่มีระบบใต้ดินอะไรก็ว่ากันไปตามสเต็ป นะครับ แต่เขาไม่ได้ดูว่าจะเปิดติดหรือไม่ติดมีมิเตอร์หรือยังไม่มีไม่ได้ดูตรงนั้น หลักๆคือระบบโดยภาพรวมนะครับให้เสร็จเรียบร้อย บางครั้งที่หลายๆหน้างานยังไม่เสร็จ แต่เขาถ่ายรูปปุ๊บกลับไปแยกย้ายแล้วเรื่องก็เงียบไปทำไมราคาไม่ออกสักทีต่างๆนะคือเขาไปหมายเหตุไว้นะเขาไปหมายเหตุไว้ว่า สาธารณูปโภคยังไม่พร้อมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี รอมาประเมินใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่หรือว่าใครที่ยังไม่เคยมีข้อมูลตรงนี้จะต้องรู้เข้าใจ นะครับไม่ใช่ว่าเขามาถึงหน้างานเรียบร้อยโอเคคงจะเสร็จสิ้นทุกอย่างแล้ว เรื่องก็ไปค้างอยู่ปกติตามลำดับขั้นตอนการทำงานหลังจากที่เขามาประเมินแล้ว24ชั่วโมงเขาจะต้องส่งตัวเลขแล้ว24ชั่วโมงต้องส่งตัวเลขพอวันมะรืนเราต้องโอนแล้ว <laughs> อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น บ้านสวยไหมครับหลังที่3 4 5 6 7 8จะตีผังขึ้นโครงสร้างเดือนกรกฎานะครับเดือนหน้านี้ ในส่วนของท่อระบายน้ำภายในโครงการพรุ่งนี้ก็จะ มีการวางจนถึงหลังที่4แล้วทีมงานเราก็จะเก็บงานยาแนว ยาขอบต่างๆแล้วก็จะ กบดิน กบดิน แล้วก็จะขุด ต่อไปจนสุดหลังที่8ด้านในนะครับ พอดีทีมงานรถแมคโครเราว่างพอดีก็เลยจัดยาวไปเลย แล้วเราก็จะ ปรับพื้นที่1 2 3 4ก่อน1 2 3 4ก่อน เพื่อที่จะเทถนนคอนกรีตในโครงการ ใจผมคือที่วางแผนไว้ กะว่าจะเทถึงหลังที่4เลย นะฮะทีมงานเราจะได้หลังจากนั้นทีมงานเราจะได้จัดสรรเวลาไปขึ้นโครงสร้างจัดสรรเวลามาทำกำแพงบางส่วนหรือว่าในงานใน หน้าที่หลักของเขา ในส่วนของสาธารณูปโภค นะครับสาธารณูปโภคภายในโครงการนี้ ผมขอความร่วมมือ ช่างทีมประจำ นะครับช่างโครงสร้างทีมประจำเรามาช่วยนะครับเนี่ยก็ต้องขอบคุณช่างชายและก็ทีมงานแล้วก็ทุกๆท่านมากๆก็มาช่วยกัน นะผมไม่ได้ให้ทีมนอกหรือว่าที่อื่นมารับ เหมารับอะไรนะไม่ใช่นะก็คือให้ ช่างชายซึ่งเป็นช่างประจำทีมงานโครงสร้างของเราก่อฉาบนะครับ ช่วย ก็มาดูกันดูแลกัน สวัสดีครับพี่โอ สนใจสักหลังไหมครับ65,000เดี๋ยวเราให้รางวัลท่านที่ตอบมาดีกว่านะครับให้รางวัลท่านที่ตอบมาทักไลน์มานะครับท่านที่ตอบมา ท่านที่ตอบมานะครับคุณ ฮีโร่เฮียศักดิ์ อ๋อพี่ต้อมด้วยพี่ต้อมให้ราคาสูงเลยนะพี่ต้อม <laughs> พี่ต้อม 90,000 นะฮะ ให้พี่ต้อมด้วยให้พี่ต้อมด้วย มีใครอีกไหม ของเฮียศักดิ์นี่ใส่ท่อขนาดกี่เซนครับ บ้านกี่หลัง มีเทคนิคยังไงหรือเปล่า ในการลดต้นทุนแบ่งปันมาหน่อยครับแบ่งปันมาหน่อยคุณจิรเดชด้วยคุณจิรเดชด้วยนะครับสรุปแล้ว4ท่านนะครับเนาะ ทักไลน์มานะ EJ Home 909 อันนี้ท่อ ใหญ่เลยนะครับนี่ขนาด80เซนโอ้โห ตามขอบอาจจะมีบาดแผลบ้างนะครับตามขอบอาจจะมีบาดแผลบ้าง บ่อพักใจมากๆ เหลือเฟือเอาอยู่ ดูจากระดับ บ้านแล้วก็ระดับท่อ เห็นไหมครับมีความแตกต่างกัน พอสมควร ก็ดูพื้นที่จอดรถครับ อันนี้ไม่ได้ปูกระเบื้องนะนี่ กับระดับท่อ มีความแตกต่างกันพอสมควร สำคัญมากๆนะครับความสูง ของตัวบ้าน ความสูงของระบบระบายน้ำรอบบ้าน จะมาสัมพันธ์กับ ความลึกความตื้น ของท่อระบายน้ำบ่อ พักต่างๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับ ท่อระบายน้ำสาธารณะด้านหน้า น้ำที่ใช้ภายในครัวเรือนปกตินี่ไม่เท่าไหร่ แต่จะมาวัดกันตอนฤดูฝน <laughs> มาวัดกันตอนฤดูฝนนะครับ เวลาที่เราสร้างบ้านเนี่ยยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งยกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ปกติคือ20เซนขึ้นไปนะ20เซนขึ้นไป อย่างน้อย ไปถึงตอนที่เราถม ดินให้สูงกว่าถนนสาธารณะด้านหน้านะ แต่ว่าตัวบ้านนี่คือมันจะ40อยู่แล้ว ตามมาตรฐาน40บวก20ก็เป็น60แล้วอย่างน้อยใช่ไหมครับ โดยรวมโอเคประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่าน แล้วเมื่อช่วงเช้าที่เราถามว่าวางท่อระบายน้ำ ก่อน สร้างบ้านนี่ก่อนสร้างบ้านคือก่อนสร้างบ้านตัวนี้ กับวางท่อระบายน้ำหลังสร้างบ้าน แบบไหนดีกว่ากัน เฮียศักดิ์ว่าแบบไหนดีกว่าครับ พี่จิรเดช พี่ต้อม พี่อู คิดว่าแบบไหนดีกว่ากันครับผม วางท่อระบายน้ำ ก่อนสร้างบ้าน หรือวางท่อระบายน้ำหลังจากที่เรามีการสร้างบ้านไปแล้วสักหลังสองหลังสามหลังเนี่ย แบบไหนดีกว่ากัน เฮียศักดิ์ทำยังไงครับพี่ต้อมทำยังไงในส่วนของผมที่เราทำมาโดยตลอดนะครับคือเราก็จะมีการสร้างบ้านหลังแรกก่อน หลังแรกด้านหน้าตามคอนเซปต์ของโค้ชเดี่ยวตามคอนเซปต์ของมือใหม่ทุนน้อยของทีมงานเรา สาธารณูปโภคเราจะทยอยพัฒนา ก่อนที่จะยื่นกู้ นะครับ นะแล้วก็ ดำเนินการเพียงแค่บางส่วนอาจจะเป็นเพียงแค่หลังแรกสองหลังแรกแค่นั้น เพราะเราต้องการบริหารเงินทุน ผมก็จะทำประมาณนี้เหมือนอย่างหน้างานนาใหญ่วิว by Enjoy Home ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ บ้านเราก็ขึ้นไปแล้วนะสี่หลัง หลังที่หนึ่งเนี่ยเหลือ กระเบื้องที่จะลดแล้วก็หลังบ้านนิดหน่อย ก็แทบจะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ก็แทบจะเสร็จแล้ว สองก็งานก็พอๆกัน แล้วเราก็มาเริ่มวางท่อระบายน้ำภายในโครงการ อีกสัก2 วัน ท่อก็น่าจะจบบทยาวไปถึงหลังที่8ด้านในเลยนะถึงแปลงที่8ด้านในเลย แล้วเราก็จะ เร่งงานในส่วนของปูกระเบื้อง ที่จะลด แล้วก็3-4ช่างก็ทำในส่วนที่เหลืออยู่ของเขา แล้ว ต้นนะครับน่าจะเป็นต้นเดือนกรกฎาคมเราถึงจะเทถนนคอนกรีตระหว่างนี้ก็อาจจะให้ดินแน่นอีกสัก อาทิตย์หนึ่ง นะครับตามแผนของเรา คือผมจะ วางท่อระบายน้ำ หลังจากที่เริ่ม สร้างบ้านไปแล้วสัก 1-2 หลัง หลักๆคือเพื่อบริหารต้นทุน นะ ยิ่งถนนคอนกรีตเนี่ยยิ่งต้องดูให้ดีเลยนะ หลายๆโครงการเนี่ยเขาก็จะวางท่อระบายน้ำเทถนนคอนกรีตจบเลย รถ10 ล้อรถปูนรถบรรทุกรถส่งของต่างๆก็เหยียบกลับไปกลับมารถช่างรถทีมงานเรา กว่าที่จะได้ใช้งาน ถนนแตกร้าวหมดแล้ว ยิ่งแต่พื้นที่ไหนที่บดอัดไม่ดีนะครับงานไม่มีคุณภาพเนี่ยโอ้โหกลายเป็นต้นทุน หลายรอบเหมือนกันนะครับผม โอเค ที่จริงไม่มีถูกไม่มีผิดนะอยู่ที่การวางแผนของแต่ละโครงการของแต่ละคน และต้องรู้จักตัวเองรู้จักต้นทุนงบประมาณของตัวเองว่าเราไหวสะดวกแบบไหน ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกๆคน แล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไป มีความสุขมากๆอย่าผัดผ่อนกับการลงมือทำ ทำอะไรได้ทำไปก่อน now คือเดี๋ยวนี้ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมทักมานะทีมงานเราที่ตอบเกี่ยวกับราคาขยายไฟฟ้าภูมิภาค นะครับเดี๋ยวมีรางวัลให้ขอบคุณครับสวัสดีครับ